สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2557 นะครับ อีก 9 วันก็จะ หมดสิ้นปีนี้แล้วก็ขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขล้นงานด้วยนะครับ วันนี้สวนมะนาวออมจ๋าก็จะนำเสนอการ ติดตั้งนะครับ ดิจิตอลทีวี ด้วยตัวเองนะครับ ทุกท่านคิดว่าคง ได้ทราบเรื่องดิจิตอลทีวีมาพอสมควรนะครับ เพราะจะมีการแจกกล่องดิจิตอลทีวีให้กับทุกบ้านนะครับ สำหรับกล่องดิจิตอลทีวีอันนี้นะครับ ทาง ส่วนของเราก็เพิ่งได้รับมานะครับ ก็ไปแลกมาที่เซเว่นนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องของฟอสนะครับ กล่องสีขาวนะครับ แล้วก็พอเราได้กล่องมาแน่นอนว่า 690เราแลกได้แค่กล่องนะครับ ได้แค่กล่องมา ลำดับต่อมาเราก็ต้องมาซื้อเสาอากาศนะครับ เสาอากาศจะเล็กจะใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับ ระยะทางการห่างไกลของเสาส่งสัญญาณนะครับ อย่างตอนนี้ของเราอยู่ที่ลพบุรีนะครับ ของเราระยะจาก สิงห์บุรีลพบุรีก็ เสาอยู่ที่สิงห์บุรีลพบุรีสิงห์บุรีระยะห่างก็ไม่เกิน 25 กิโลเมตร ก็ใช้แค่ 5E ก็เหลือเฟือแล้วครับนะครับ 5E ไปถึง 5 ก้านนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ 5E ก็เหลือเฟือครับ ถ้าระยะเรายิ่งห่างไกลเสาส่งสัญญาณมากเท่าไหร่เราก็ต้องเพิ่มขึ้นไปนะครับ เป็น 7E 14E อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับเมื่อเรามีเสาอากาศแล้วนะครับ มีกล่องแล้วมีเสาอากาศแล้ว สิ่งต่อมาแน่นอนว่าถ้าเรายังไม่ทราบว่าเสาส่งสัญญาณของเรา ในพื้นที่จังหวัดของเราอยู่บริเวณไหนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือไปดาวน์โหลด แอปมานะครับ ไปดาวน์โหลดในทั้ง Android ทั้งOS นะครับ ใน iPhone นะครับ แอปมันมีชื่อว่านี่นะครับ แอป นะครับผมถ่ายขอโฟกัสนิดนึงนะครับ DTV Service Area นะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างการดาวน์โหลดใน Android นะครับ นี่ไปดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาเสร็จปั๊บ นะครับ เราก็รันแอปเลยครับ เดี๋ยวแอปจะบอกเราเองนะครับว่า อ๋อ นี่โทษทีนะครับพี่ท่าน เดี๋ยวแอปจะบอกเราเอง search ให้เราเองเห็นไหมครับ บอกว่าตอนนี้เราอยู่ ห่างจากเสาส่งสัญญาณ เช่น ผมอยู่ลพบุรีนะครับ เห็นไหมครับ ผมอยู่ลพบุรีนะครับ อยู่ห่างเสาจากเสาส่งสัญญาณที่สิงห์บุรีนะครับ เป็นระยะทาง 25.36 กิโลเมตรนะครับ มีมุมเทียบกับทิศเหนือ 280 องศา นั่นคือเป็นมุมที่เราต้อง หันเสาอากาศไปด้านนี้นะครับ ที่มุม 208 หรือง่ายๆก็คือถ้าเราอยู่ลพบุรีหันไปทางจังหวัดสิงห์บุรีก็แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยครับก็จะทำให้เรา ง่ายขึ้นนะครับในงานการหันเสานะครับไม่มั่วมากนะครับนี่ก็จะชัดเจนขึ้นติดตั้งไวขึ้นนะครับ อันนี้พอเข้าใจนะครับ หลังจากนั้นปั๊บนะครับเราก็ติดตั้งเสาอากาศก็พยายามไอ้นี่เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นสาธิตนะครับเป็น demonstration นะครับ ก็มัดเสาท่อ PVC ไว้กับเครื่องตัดหญ้านะครับ ติดตั้งต่ำๆนี้ครับก็รับได้ครับ เพราะสัญญาณค่อนข้างแรงนะครับ ก็เวลาติดตั้งจริงก็ยึดให้มันมั่นคงถาวรนะครับอย่าให้มันยกเยกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลมมามันเปลี่ยนมุมก็จะรับไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหันสัญญาณให้ถูกทิศนะครับ ด้วยแอปที่บอกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เราค่อยมาปรับจูนละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ต่อสายอากาศจากเสานะครับเข้าที่กล่องนะครับก็ดูได้นะครับมันจะมี antenna in antenna out นะครับก็ดูตอนนี้เราจากเสาก็ต่อเข้าที่ antenna in นะครับ แล้วก็สาย ภาพเหลืองขาวแดงหรือบางทีชาวบ้านก็เรียกสายเหลืองขาวแดงจริงๆมันก็คือสาย RCA นะครับ เหลืองขาวแดงก็ต่อเข้าตามสีครับง่ายๆครับเสียบเข้าไปหรือว่าที่บ้านใครมี HDMI เนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็เสียบไปนี่ไปเขาก็มีสายมาให้ด้วยนะครับสาย HDMI นะครับ สาย HDMI ก็จะเป็นสายที่สัญญาณคุณภาพที่ คมชัดขึ้นนะครับคมชัดกว่าสายประเภทนี้นะครับคุณภาพ ภาพจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นทีวีน้อยนะครับที่เราใช้ทดสอบนะครับเห็นไหมครับ
ช่วยเพิ่ม การมองเห็นเพิ่มความคมชัดกว่าแว่นตากันแดดทั่วไปด้วยการป้องกันดวงตาจากแสง
อันนี้ก็ กับ
UV แว่นเดียวที่ได้รับ
อันนี้ก็ต่อได้เลยนะครับ
อาซ่าคุณจะพบกับ
อันนี้ถ้ามันสัญญาณกระตุกอย่างนี้นะครับเราก็ต้องปรับเสา ไปเรื่อยๆนะครับ ปรับเสาให้มันภาพหายกระตุกนะครับอันนี้เราอาจจะตั้งเสาไม่ดีนะครับภาพมันจะกระตุกนี้นะครับ ก็ต้องมีการ หมุนเสานะครับหมุนเสาสัญญาณนะครับ ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนครับ ช้าๆให้เขาหายกระตุกอะครับ ครับ ก็หมุนช้าๆไปเรื่อยๆจนหายกระตุกสัญญาณมาปกตินะครับ ภาพ smooth นะครับ อันนี้เนื่องจากเราติดอาจจะติดต่ำไปนิดนึงมันมีต้นไม้อะไรบังนะครับ
ชิดด้วยตาตัวเองแบบนี้เลยนะครับ
อาจจะ มีผลด้วยนะครับ
ขอบอกเลย นะครับว่าสมคำล่ำลือจริงๆและที่สำคัญที่ผมชอบมากที่สุดนี่นะ ดีไซน์ของแว่น มากผมใส่แล้วเป็นไงบ้าง
นะคะอัน ที่ต้องบอกคุณผู้ชม ค่ะว่าแว่นกันแบรนด์ไหน ให้เรา อยู่สองเรื่องด้วย ส่วนข้อที่ 2 ก็คือ ค่ะ
ให้บริการทางด้านการบิน การมองเห็นเป็นสิ่งสำคัญการประกอบ แดดจ้ามากเกินสุขภาพ
โอเคนะครับ ก็คงพอเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆนะครับสำหรับวันนี้ก็
สามารถลด
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ กับการดูดิจิตอลทีวี จากสวนมะนาวออมจ๋าครับ มีปัญหาคำถามอะไรก็โทรมาครับ 0818243706 หรือว่าอีเมลตามวิดีโอที่โพสต์ไว้ บนวิดีโอคลิปนี้นะครับ
นั่นเป็นเพราะเป็นผู้เลียนแบบดวงตาของ
โชคดีครับ สวัสดีครับ
ดวงตา